สวัสดีไทเจ้า มื้อนี้สิพามาพบกับการมาเที่ยวในวันหยุด การนั่งรถเป็นเวลานาน และมันเป็นการเอาผิวหน้า ผิวกายหยาบกร้านอยู่แล้วนั่น มาปะทะกันกับแสงแดดอย่างรุนแรงไทเจ้า จักอีหยังเข้าสิง จักอีหยังดลจิตดลใจไทเจ้าเอ้ย มาถ่ายรูปว่าซั่นว่า มีแต่อาจุมมากับอาจจะชี้ ตอนแต่งตัวมาขึ้นรถก็คือหงสิบินนี่ล่ะไทเจ้า มาเจอแดดแล้วก็คือห่าสิกินนี่ล่ะไทเจ้า ปานหนังคนละม้วน เอามาเว้าถึงบรรยากาศไทเจ้าเอ้ย สิเป็นทุ่งดอกทิวลิปจั่งซี้ล่ะไทเจ้า เป็นหนองน้ำ เขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะฤดูร้อน เพราะว่าฤดูหนาวเพิ่งสิผ่านไป ซุมอันนั้นแน่ ซุมอันนี้แน่ ให้ถ่ายรูปนั่นน่ะไทเจ้า จูงลูกจูงหลานจูงหมาจูงแมวมาไทเจ้าเอ้ย เขาย่างกันคือซิวขนาดเลย ข้อยมาฮอดก็สิย่างบวมบวมบวมหาแต่ฮ่มเขาอย่างเดียวไทเจ้า ก็จะเป็นหนองน้ำใหญ่นะไทเจ้า เหมือนทะเลสาบนะ อะไรประมาณนั้นนะไทเจ้านะ ก็มีสะพานย่างลงไปกลางหนอง แล้วก็มีอันน้ำพุน้ำหยังให้เบิ่ง สิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะไทเจ้า อยู่ท่ามกลางขุนเขาและแม่น้ำ นี่ก็สิเป็นศาลากลางน้ำไทเจ้า เป็นจุดแลนด์มาร์คนะไทเจ้านะ นี่ก็สิเป็นประวัติจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นรูปเจ้าของจั่งซั้นจั่งซี้นั่น มีพระจันทร์กลางน้ำเห็นบ่ กลางคืนคือสิงาม มาตอนนี้น่ะ แดดร้อนๆเปรี้ยงๆนู่น พระจันทร์กับพระจันทร์ดอกไทเจ้า น้ำพุเพิ่นก็ใหญ่หลาย เขาก็ถ่ายรูปเนาะแบบคู่รักจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยนี่หน้าผากข้อยโตกับแดด บู๊ย เงามองๆอยู่ไทเจ้า คันละว่าดวงอาทิตย์ดวงที่สอง เอาง่ายๆเลยไทเจ้า บ่สนใจสิถ่ายฮอดคลิป บ่สนใจสิเหลียวเบิ่งไผ บ่สนใจสิถ่ายฮอดรูปไทเจ้า ได้เท่านี้ล่ะ พากันย่างเลาะตีนขอกตีนเขา ข้อยว่าไปเถาะ เมือเถาะว่ะ ย่างออกไปขึ้นรถอย่างเดียวล่ะไทเจ้าข้อย สำหรับคลิปนี้เด้อ หวนๆ สั้นๆจั่งซี้ล่ะ ฮ้อนหลายไทเจ้า หมวกก็บ่ได้เอามาครอบ ย้านบ่หล่อ ผมมาอย่างดีก็เลยบ่เอาหมวกไทเจ้า คิดเบิ่ง ยามนี้ไปเที่ยวไสเกาหลี เอาหมวกไปนำเด้อไทเจ้า กางฮอดฮ่ม กางฮอดเต็นท์พู้นเด้อ ไปเชื่อข้อยเลย คลิปต่อไปข้อยสิพาไทเจ้าไปเที่ยวสวนสนุก แต่ว่าคลิปนี้นี่จบก่อนเด้อไทเจ้าเด้อ ฮ้อน เดี๋ยวสิลงรูปไว้ให้เบิ่งเด้อว่าถ่ายรูปได้อิหยังมาแหน่เด้อไทเจ้า